สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วง ZicKarr NEWS นะครับที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารความเป็นไปในวงการเกมกันนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับผมก็คือเกม ArcheWorld NFT นั่นเอง หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อใช่ไหมครับว่า ArcheWorld เนี่ยมันคืออะไรนะ ภาพก็คุ้นๆใช่ไหมครับ แน่นอนครับ มันคือเกม ArcheAge นั่นเองนะครับ ArcheAge เนี่ยเป็นเกมที่เราเคย stream แล้วก็เคยทำคลิปสอนไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นเกม MMORPG ที่ระบบดีมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าโปรโมทในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เลยอาจจะทำให้กระแสเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ดังมาก แต่ว่าตัวระบบของเกมเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็เอามาทำเป็นเวอร์ชัน MMORPG นะครับผมเลยเปลี่ยนชื่อเป็น ArcheWorld นั่นเองนะตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นคลิปที่เราเคยสอนไว้นะครับผมภาพในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสังเกตว่าถ้าเทียบกับตัวข่าวเนี่ยภาพจะเหมือนกันมากๆเลยนะครับตัวเกมก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลย มีความแบบว่ากึ่งๆเรโทรหน่อยๆ แล้วก็เป็นร่วมๆสมัยหน่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับเหรียญของเกมนี้นะครับจะใช้ชื่อเหรียญว่า Blue Salt นะครับหรือว่าเกลือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับจะเปิดให้บริการเนี่ยประมาณ quarter 3ของปีนี้นะครับก็คือ 2022 หลายๆคนอาจจะถ้าใครเคยเล่นเกมนี้เนี่ยจะเคยเข้าใจว่าเกมนี้นะครับมันจะมีระบบที่ดินอยู่นะครับหรือว่าเป็นระบบ housing นั่นเองเป็นจุดเด่นหลักของเกมนี้เลยนะครับซึ่งไอ้ระบบ housing เนี่ยที่เราเคยทำคลิปสอนไว้นะครับก็จะเป็นระบบเหมือนเข้าไปซื้อบ้านอะแต่ละแบบแต่ละอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้านอยู่ตามจุดต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปซื้อเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็ซื้อแปลนบ้านมาปลูกตรงนั้นได้นั่นเองนะครับเขาจะเอา NFT เนี่ยเข้ามาใช้ในตรงนี้นั่นเองนะถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ก็จะรู้เลยว่ามันค่อนข้างจะโอเคแล้วก็แปลกใหม่เหมือนกันนะครับส่วนกราฟิกในเมืองนะครับก็จะมี moment ประมาณนี้นะครับ map เขาจะค่อนข้างกว้างใหญ่เลย แล้วก็จะเดินทางไปไหนเนี่ยด้วยรถหรือว่าม้านะครับคือต้องมีพาหนะนะครับจะไม่มีบริการ warp อะไร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่น่าสนใจเกมนี้ ทีนี้เข้ามาดูที่หน้าเว็บของเขากันสักหน่อยนะอันนี้เขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่า ArcheAge เนี่ยเป็นเกมแรกนะครับ MMORPG เกมแรกของ XL Game เลย อันนี้เขามาทำเป็น NFT เลยนะครับแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ จะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เหลือเพียง 5 วันเท่านั้นเองนะครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยเข้าไปกดในลิงก์ได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บ archeworld.com ได้เลยไปลงทะเบียนล่วงหน้าซะให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับลงทะเบียนล่วงหน้านะครับจะมีโอกาสได้รับ Fandom Card ด้วยนะครับหรือว่า NFT ของเขานั่นเองมีโอกาสได้รับเฉยๆนะไม่ได้ได้ทุกคนนะสำหรับอันนี้บรรยากาศในเกมคร่าวๆนะครับที่เขาแคปภาพมาให้ดูกันจะเห็นว่าภาพในเกมเนี่ยมีความสวยนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครเคยเล่น ArcheAge นะก็น่าจะคุ้นชินกับภาพเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยจะได้เห็นว่าภาพในเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เขาเหมือนจะคัดมาแต่วิวทัศน์นะส่วนอันนี้ก็คือบ้านที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้นะครับแล้วก็สร้างบ้านแบบนี้นะบ้านก็จะมีหลายโมเดลหลายแบบแปลนให้เราได้สร้างเลย หรือว่าใครจะสร้างแบบบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะบรรยากาศในเกมเนี่ยดี ระบบในเกมก็ดีนะครับอาชีพเนี่ยหลากหลายมากๆเลย สามารถสร้างได้เป็น10อาชีพเลยสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้นะครับแต่ก่อนจะไปที่ข่าวที่ 2 กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปดีๆแบบนี้มีอีกแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมเหล่านี้กับเพื่อนแชร์ไปให้เขาดูกันได้นะครับมาต่อกันในข่าวที่2นะครับกับ Ragnarok ของเรานะครับมีการอัปเดตนะครับ dungeon หอคอย100ชั้นหรือว่า Endless Tower นะครับซึ่งในภาษาไทยเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าหอคอยไร้ที่สิ้นสุดนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยลงพวกนี้นะครับมันจะเป็น patch ของคลาส3นะ มันก็จะมีบอสอยู่ในชั้น 5 10 15 20 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนถึงชั้น100เลยก็จะเป็นบอสพิเศษนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับเขาอัปเดตเข้ามาในวันที่ 17 มีนาคมใช่ไหมแล้วบอส Golden Tip Bug เนี่ยเคยอยู่ในชั้น5หรือ 10 หรือ 15 เลยนะผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่คือมันอยู่ชั้นต้นๆเนี่ยแหละครับผมแต่ว่ารอบนี้นะครับในเซิร์ฟ classic เขาถูกย้ายไปชั้น 80 เลยนะเพื่อป้องกันการฟาร์มหาการ์ดแมงทองนั่นเองเพราะว่าในเซิร์ฟคลาส3เนี่ยไอ้ dungeon เนี้ยมันลงได้แค่สัปดาห์ละ1ครั้งต่อ1ตัวละครหลายๆคนก็จะสร้างหลายๆตัวละครไว้เพื่อที่จะมาลง dungeon เนี้ยวนซ้ำๆๆลงแค่ชั้นแรกๆเพื่อฆ่าแมงทองฆ่าแมงทองฆ่าแมงทองจนได้การ์ดออกมาขายนะครับเขาคงกลัวเฟ้อครับเขาก็เลยสลับไอ้เจ้าบอสแมงทองเนี่ยไปไว้ที่ชั้น 80 เลย แล้วฟังจากคอมเมนต์ของคนที่ไปลองมาแล้วนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ชั้นกลางๆขึ้นไป 50 ขึ้นไปเนี่ยยากนะเขาบอกว่านี่นะครับผมคนนี้ตี้ผมตัดใจที่ 75 นะครับเพราะว่าง่วงนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะใช้เวลาในการผ่านเนี่ยนานนะครับกว่าจะไปถึงชั้น 80 เพราะฉะนั้นการ์ดน่าจะไม่ได้ออกมาเฟ้อง่ายๆนั่นเองนะครับส่วนชั้นแรกๆเนี่ยบอสที่การ์ดมีราคาเนี่ยก็จะมีแค่ซามูไรนะครับผมหรือว่าเป็นการ์ดเลดี้ตานีซึ่งถ้าใครผ่านมาถึงชั้น 40 50 ได้แล้วได้การ์ดเนี่ยอันนี้ก็สมควรนะครับเพราะว่าเขามีฝีมือที่ดีนั่นเองแต่หลายๆคนที่หวังจะล่าการ์ดแมงทองอย่างง่ายๆนะครับก็อาจจะต้องผิดหวังนะทุกวันนี้ในเซิร์ฟคลาส3เนี่ยการ์ดบอสแมลงทองเนี่ยยังมีมูลค่าหลักหมื่นบาทอยู่นะผมเห็นมีคนรับการ์ดเนี่ยอยู่หลักหมื่นบาทอยู่ถ้าใครจะฟาร์มในเซิร์ฟ classic ก็อาจจะต้องผิดหวังนะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วขึ้นไปได้สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้นะครับผมขอให้ได้แล้วกันรวบ2ข่าวไปเลยก็คือมีการอัปเดตหอคอยนะครับแล้วก็มีการย้ายบอสแมงทองเนี่ยขึ้นไปไว้ชั้น 80 นั่นเองครับส่วนรายชื่อบอสเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมต่อกันที่ข่าวที่ 3 อย่างรวดเร็วนะครับข่าวที่3เนี่ยจะเป็น RO อยู่เหมือนเดิมนะครับกับข่าวที่ช็อกนะครับก็คือปากนกเป็นไอเทมที่ยอดนิยมสำหรับ hunt นกนะครับหรือว่าเจ้าเฟนซี่กาลาปาโกนี้ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอยู่ในไข่กาชานะครับคือปากนกเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักนะครับมันเป็นไอเทมสวมใส่ส่วนปากที่ใส่แล้วเนี่ยอาชีพไหนใส่ก็ได้นะแต่มันส่งผลต่อ skill Witch Beat ซึ่งอาชีพที่มี Witch Beat ก็มีแค่ hunter ขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันก็พูดได้ว่ามันคือปากของ hunter นั่นแหละครับพอใส่เข้าไปแล้วนะครับจะทำให้เมื่อตีปกตินะครับทางกายภาพจะมีโอกาสติด auto spell Witch Beat ก็คือนกเนี่ยออกอัตโนมัติได้เมื่อตีปกติ ไม่ใช่ตีด้วยธนูนะครับเพราะฉะนั้นใช้มือตีก็มีโอกาสนกออกนะครับและถ้าเกิดนกออกจากการตี auto spell ครั้งนี้นะครับ damage ของนกก็จะไม่ถูกหารอีกด้วยแต่ว่าเมื่อเรายิงไปเนี่ยเมื่อนกออกแบบปกติเนี่ย damage ก็ยังคงหารอยู่พูดง่ายคือนกออกจากการที่ skill ของเราออกเป็นปกติเนี่ยจะหารแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกจากเจ้าตัวปากเฟนซี่กาลาปาโกเนี่ยก็จะไม่หารและยิ่งไปกว่านั้นนะครับทุกๆเลเวล Steel Crow หรือว่าเพิ่ม damage นกเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแรง Witch Beat นะครับ 40% ถ้าอัพเต็ม 10 ก็คือแรงขึ้น 400% นะครับหลายๆคนที่ไปลองมาเนี่ยที่นกเคยออก 1,000 เนี่ยก็กลายเป็นนกออกประมาณ 3,000 เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโหดมากๆแต่ไม่สามารถใช้ใน Guild War และ PVP ได้นะครับก็เป็น1ไอเทมที่เรียกได้ว่า hunt นกเนี่ยต้องมีเลยเพราะมันโหดมากจริงๆนะครับแต่ราคาก็แพงนะครับเนื่องจากมันอยู่ในไข่สุ่มก็สุ่มจนกว่าจะได้กันนะครับตอนนี้ราคาขายในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 บาทและมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนั่นเองแล้วก็ความต้องการเนี่ยสูงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้เป็นผู้เล่นที่เขาไปลงคลิปให้ดูนะครับจะเห็นว่านี่นะครับนกของเขาเนี่ยจิกอยู่ที่ 2,800 ถึง 3,000 เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสามารถฆ่า monster โหดๆเนี่ยได้สบายๆเลยยิ่งถ้าเป็น hunt นกแท้เนี่ยยิ่งออกเยอะด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเขียนอยู่ว่ายิ่ง base luck สูงเท่าไหร่โอกาสได้ Witch Beat ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับซึ่งไอเทมนี้มันคือไอเทม OCP นะครับที่ค่อนข้างมีความใช้คำว่าโหดละกันนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ใช้ใน Guild War กับ PVP ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับทำให้การเก็บเลเวลเป็นไปอย่างสนุกสนานมากขึ้น ของก็ราคาสมเหตุสมผลนะคือแพงแล้วความสามารถมันก็ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้ลองมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันดียังไงดีประมาณไหนแบบนี้นะครับผมเอาเป็นว่าไอเทมนี้เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะครับ ใครที่ไปใช้มาแล้วเป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มาที่ข่าวที่ 4 กันนะครับผมกับเกม Black Desert นะโอ้ไม่ได้ทำข่าว Black Desert มาสักพักแล้วนะครับ Black Desert นี้นะครับอัปเดตอาชีพใหม่นะครับชื่อว่า The Destroyer of Enix นะครับผมผู้ทำลายเปลวไฟแห่ง Enix นั่นเองนะครับแต่ว่าเขาปล่อยคลิปออกมานะเป็นตัวอย่างคลิปอาชีพใหม่คลิปสั้นๆเรียกได้ว่าสั้นแบบสั้นมากๆน่าจะประมาณ5วิ10วินี่นะครับแค่นี้เลยนะครับยกดาบขึ้นมาพาดแบบนี้นะหลายๆคนก็คาดเดากันไปว่าเอ้ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ดูจากรูปร่างของตัวละครแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอาชีพผู้หญิงนะครับซึ่งเกมนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะต้องเล่นตามเพศของตัวละครของอาชีพเท่านั้นนะครับอันนี้ถือดาบแบบนี้จะคล้ายๆ Warrior แต่ดูทรงแล้วมีลวดลายบนดาบน่าจะเป็นเหมือนดาบเวทมนต์นะครับอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณ Dark Knight ผสม Warrior หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาปล่อยมาแค่คลิปยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาเลยเกม Black Desert นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับทีมพัฒนานี่ดีมากๆแล้วเราเพิ่งทำข่าวเข้าไปว่าเขาบริจาคเงินให้กับช่วยเหลือเรื่องสงครามยูเครนไป100 ล้านวอนนะเป็นบริษัทเกมที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการอัปเดตอย่างที่บอกไม่ขาดสายนะแล้วเวอร์ชัน PC เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆอยากให้ลองเล่นสักครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบเกมเก็บเวลบน PC เนี่ยเกมนี้เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยครับถ้าใครอยากลองเล่นไปโหลดบน Steam หรือว่าหน้าเว็บเขาก็ได้เช่นกันเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับแล้วถ้าใครเข้ามาที่หน้าเว็บเขานะครับแน่นอนว่าเกมเนี่ยมันต้องซื้อนะของเขาเป็นต้องซื้อแพ็กเกจก่อนจะเล่นแต่ว่าเขามีให้เล่นฟรี30 วันอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้แล้วกิจกรรม event เล่นฟรีของเขาเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นฟรีในเงื่อนไขหรือว่าเล่นฟรีแล้วทำ quest ครบก็จะฟรีถาวรไปเลยอะไรแบบนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมแล้วเติมเงินบ้างเนี่ยให้ซื้อแพ็กเกจไปเลยเพราะว่าถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเนี่ยมันจะแถมของที่เป็นของ cash ในเกมที่มันมีมูลค่ามากกว่าเงินที่คุณจ่ายไปพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเล่นเกมแล้วคุณเติมอยู่แล้วเนี่ยซื้อแพ็กเกจไปเลยดีกว่าเหมือนได้ของ cash ในเกมในราคาถูกนะครับแนะนำว่าให้ซื้อไปเลยแต่ถ้าใครมาเล่นฟรีก่อนแล้วมาซื้อทีหลังก็ไม่เป็นไรนะเขาให้มาซื้อได้เช่นสมมติแพ็กเกจ 1,000 แล้วคุณซื้อแพ็กเกจ100 มาเนี่ยเวลาคุณอยากจะอัปเกรดไปเป็น 1,000 เนี่ยคุณก็จ่ายแค่900ครับเพราะฉะนั้นซื้อไล่ราคาขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเหมือนผ่อนก็ได้นะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็มีอัปเดต patch แจกของอยู่เรื่อยๆนะเรียกได้ว่าสมัยนี้เนี่ยเล่นง่ายกว่าสมัยก่อนมากสมัยก่อนนี่กว่าจะเก็บเลเวลได้แต่ละเลเวลนี่ต้องเก็บเวลกันเป็นอาทิตย์เลยเดี๋ยวนี้1วัน2วันก็สามารถทำได้แต่ว่าพวกเลเวลที่สูงๆขึ้นไปมันก็ยังยากเหมือนเดิมนะคือเขาปรับช่วงแรกๆอ่ะให้มันง่ายขึ้นเพื่อให้คนไปเล่นใหม่เนี่ยสามารถเล่นทันคนเก่าได้แบบไม่เสียเปรียบจนเกินไปนั่นเองครับเป็นเกมที่อัปเดตฉลาดมากแล้วภาพที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับก็คือภาพในเกมเลยนะครับถึงตอนนี้มันจะอาจจะดูเหมือนเป็น movie นะครับแต่ว่าถ้าใครเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าภาพในเกมเนี่ยสวยแบบนี้เลยเป็นเกมนึงที่ภาพสวยมากๆแล้วก็ยังระบบดีด้วยก็เลยอยากจะให้ไปลองกันจริงๆนะสำหรับเกมนี้ถ้าใครยังไม่เคยเล่น ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับผมยังไงใครไม่ได้กดติดตามว่ายังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกแน่นอนครับผมบ๊ายบาย